สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านรถไฟฟ้า Lion Bike นะคะ จะมาแนะนำจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ รุ่น M สามห้าศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ สามารถนำแบตเตอรี่ออกมาเสียบชาร์จด้านนอกได้ค่ะ เหมาะสำหรับใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์คอนโดนะคะ สามารถยกแบตเตอรี่ไปเสียบชาร์จด้านบนห้องได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมสีสันสดใสนะคะ และโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันได้เลยนะคะ และรุ่น M สามห้าศูนย์ นะคะ ก็มาพร้อมกับรีโมทกันขโมยนะคะ รีโมทเนี่ยสามารถใช้ขับได้นะคะ เพียงแค่กดสายฟ้าสองครั้งนะคะ นี่นะคะ สถานะรถจะขึ้นพร้อมใช้งานสามารถได้เลยโดยไม่ต้องเสียบกุญแจนะคะ เมื่อขับเสร็จแล้วกดปลดล็อกนะคะ เมื่อตั้งสัญญาณการขโมยนะคะ กดที่ตัวล็อกนะคะ นี่นะคะ เมื่อต้องการปลดล็อกก็กดปลดล็อกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสัญญาณหารถนะคะ กดเพื่อให้รถร้อง นี่ค่ะ แล้วก็กดปิด ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เพียงแค่เสียบกุญแจนะคะ เปิดสวิตช์กุญแจนะคะ รถก็จะสามารถพร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ แค่บิดคันเร่งขับนะคะ ถ้าเปิดอีกหนึ่งครั้งจะเปิดไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ นี่นะคะ ด้านซ้ายนะคะจะมีสัญญาณแตรนะคะ กดเพื่อขอทาง หรือเตือนนะคะ จะมีเบรกด้านซ้ายและด้านขวานะคะสองข้าง ค่ะ วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ กดนี่ timer นะคะ กดลงนะคะ ให้เห็นสัญลักษณ์นาฬิกานะคะ จากนั้นกดสลักสีดำด้านข้างนะคะ ลงตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ จนถึงเลขหกค่ะ นี่นะคะ หนึ่งถึงหก หมุนลูกศรมาที่เลขหนึ่ง นำตัว ชาร์จนะคะ เสียบเข้ากับตัว timer นะคะ แล้วก็นำตัว timer เสียบเข้ากับไฟบ้าน และนำที่ชาร์จนะคะ เสียบเข้ากับตัวรถได้เลย นะคะ เมื่อครบหกชั่วโมงนะคะ ไฟที่ตัว timer จะตัดนะคะ ดึงปลั๊กแบตเสียบชาร์จออกได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนำแบตเตอรี่ออกมาเสียบชาร์จด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดนะคะ จะเห็นที่เสียบนะคะ เสียบกุญแจเข้าไป หมุนนะคะ ยกขึ้นมาได้เลย แบบนี้นะคะ จะเจอกล่องแบตเตอรี่นะคะ ดึงปลั๊กออก นี้นะคะ แล้วก็ยกแบตเตอรี่ขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นำมาเสียบชาร์จด้านนอกได้นะคะ เสียบที่ชาร์จเข้ากับไฟบ้านนะคะ แล้วก็นำที่ชาร์จเสียบเข้ากับกล่องแบตเตอรี่เพื่อชาร์จได้เลยค่ะ นี่นะคะ สัญญาณไฟขึ้นสีแดงทั้งสองดวงคือชาร์จเข้าปกตินะคะ เมื่อครบหกชั่วโมงให้ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ยกกล่องแบตเตอรี่เข้ากับที่ตัวรถได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็นำสายวงจรเสียบเข้ากับกล่องแบตเตอรี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นำฝาแบตเตอรี่ เสียบเข้าช่องนะคะ แล้วก็กดลงนะคะ ลงช่องนะคะ แล้วก็หมุนกุญแจ ล็อกได้เลยค่ะ ขับกันได้เลยนะคะ
รักเธอ เธอได้ยินหรือเปล่ารักเธอ เธอได้ยินไหม ถ้าหากฟังไม่ชัด จะบอกเธออีกครั้งว่าฉันรักเธอ แล้วเธอ เธอจะรักหรือเปล่าแล้วเธอ เธอจะรักไหม ช่วยตอบมาให้ชัดช่วยตอบให้ฉันชื่นใจ ว่าเธอก็รักเหมือนกัน ช่วยตอบมาให้ชัดช่วยตอบให้ฉันชื่นใจ ว่าเธอก็รักเหมือนกัน
ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะสามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆของทางร้านได้ทางแฟนเพจ Facebook Lion Bike หรือ Lion Auto Bike YouTube Channel Lion Bike ค่ะ และสามารถทดลองขับได้นะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ทางร้าน Lion Bike ของเราขอจบการแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ